สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้มาสวัสดีผู้ชมทุกท่านก่อนนอน 27 ธันวาคม 2567 ก็มาไวอยู่นะครับวันนี้ 3 ทุ่ม ปกติมาดึกกว่านี้ เราก็มาพูดมาคุยกับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่ดูคลิปทางช่องเราเป็นประจำนะครับ ก็ มีไม่มากเท่าไหร่นะครับคนที่ดูคลิปเราช่องนี้ ช่วงนี้ เพราะว่า เราไม่ได้ทำเรื่องราวข่าวสารไปครบทุกเรื่องก็คนดูก็เริ่มน้อยลง ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ ของเราเนี่ยนะครับเมื่อสมัยทำช่องใหม่ๆนี่ คนดูเยอะมากครับเพราะว่าทำไปทุกเรื่องเลยเรื่องของข้าราชการก็ทำประกันสังคมมีรายละเอียดอะไรทำไปทั้งหมดเลย เรื่องราวข่าวสารอะไร ทำไปทุกเรื่อง เรื่องข้าราชการบำนาญก็ทำข้าราชการมีระเบียบกฎเกณฑ์อะไรทำไปหมด แล้วก็เรื่องของชาวบ้านรากหญ้าไปจนถึง เรื่องต่างๆ ทำคลิปหลายเรื่องก็มีคนดูเยอะแยะมากมาย แต่ทุกวันนี้เราไม่สามารถที่จะไปติดตามข้อมูลข่าวสารใน หลายประเด็นเราขาดช่วงในการ ตามเรื่องราว ที่น่าสนใจเพราะว่ามันตามไม่ทัน ข่าวมันเปลี่ยนบ่อย ก็เลยเลิกทำไปหลายเรื่อง ยกตัวอย่างเรื่องของข้าราชการเนี่ยก็เลิกทำ เรื่องของประกันสังคมก็ไม่ทำนานแล้ว ตอนนี้ประกันสังคมก็ไปถึงไหนไม่ทราบ มีการแก้ไขระเบียบกฎเกณฑ์อะไรต่างๆมากมายเยอะแยะเลย ก็ ตอนนี้เราเหลือเฉพาะท่านผู้ชมทางบ้านที่ดูคลิปของเราเนี่ยก็มีชาวนา บางส่วนไม่เยอะ ผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนเนี่ยเยอะหน่อยนะ ช่องของเราเป็นช่องขวัญใจคนจน ผู้สูงอายุก็ดูเยอะหน่อยผู้พิการนะครับอสม.นะครับก็ดูพอสมควร สำหรับคนที่รอรับเงิน หมื่น กระตุ้นเศรษฐกิจก็ดูกันอยู่ ก็ตอนนี้ก็ อย่าทิ้งกันไปไหนนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ เราก็เหลือคนที่ดูช่องเราไม่มาก นะ ก็ดูเฉพาะ ตามที่เราพิมพ์ชื่อในหน้าจอนี่แหละ มีกลุ่มไหนกลุ่มไหนนะครับก็ทักทายกันนะครับมีอะไรก็มาสวัสดีกันมาคอมเมนต์กันนะครับ เราก็ทำคลิปทิ้งไว้ในแต่ละวันนี่ทำคลิปทิ้งไว้เสร็จแล้วกลางวันก็ไปทำงานอันอื่น ก็ไม่ค่อยได้ตอบข้อคอมเมนต์ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมจริงๆนะครับ ส่วนมากเราก็อ่านอยู่ถ้า พบว่ามีเรื่องไหนที่ท่านผู้ชมคอมเมนต์มาเยอะเราก็มาทำคลิปต่อมา เป็นลักษณะการตอบไปในตัวนะครับแต่ก็ไม่ได้ตอบเป็นรายๆคนไป ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมจริงๆในประเด็นนี้จริงๆแล้วก็อยากจะตอบทุกข้อคอมเมนต์ที่ถามมานั่นแหละครับ ก็ต้องขออภัยมากๆนะครับ เพราะว่ามีภารกิจหลายอย่างตอนกลางวัน บางครั้งก็มาทำตอนกลางคืนทิ้งไว้ ทำคลิปนะครับ กลางวันก็ไปทำงานอื่น เอาละครับวันนี้วันที่27ธันวาคม2567นะครับธกส.เขาโอนไร่ละพันไปแล้วนะครับ โอนตั้งแต่ช่วงตี 1ตี 2เมื่อคืนนี้ ช่วงกลางวันก็มีพี่น้องชาวนาทราบแล้ว ก็มีพี่น้องชาวนาคอมเมนต์มาบอก ช่องของเราว่าเงินเข้าแล้ว นะคนที่เขามีสถานะส่งธกส.แหละคือตรวจสอบอะไรนะตรวจสอบทางเว็บไซต์ทะเบียนเกษตรกรออนไลน์เนี่ยพบข้อมูลของตัวเองว่าปลูกข้าวในปี67นะวันเกี่ยวก็มีวันปลูกก็มีแล้วก็ ส่งธกส.แล้วใครที่ส่งธกส.วันที่22 23หรือส่งก่อนหน้านั้นนะครับ วันนี้เขามีการโอนไร่ละพันอีกนะครับ เอาใครที่ยังไม่ทราบว่าเงินไร่ละพันเข้าก็อย่าลืมเอาสมุดไปปรับนะครับพรุ่งนี้วันหยุดธนาคารธกส.เขาหยุดนะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็หยุดต่อเนื่องไปวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อะไรก็ว่ากันไปหยุดยาวนะธกส.เขาก็หยุดตามเพราะนั้นถ้าอยากไปปรับสมุดดูว่าเงินเข้าหรือไม่เข้าก็เอาสมุดธนาคารธกส.ไปปรับที่ตู้ เพราะว่าที่ธนาคารธกส.เขาจะมีตู้ สำหรับปรับสมุดแต่ถ้าใครสมุดบัญชีเก่าหน่อยมันก็ปรับไม่อ่านนะครับมันไม่อ่านบาร์โค้ดนะก็ต้องรอเขาเปิดทำการส่วนใครมีบัตร ATM กดดูก็ทราบ ใครมีแอป BAC Mobile ก็ ง่ายหน่อยรู้ว่าเงินเข้านะครับเอายินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เงิน เมื่อวันที่16ถึง20ธันวาคม2567ที่ผ่านมาวันที่27เขาโอนอีกแล้วนะครับ ส่วน ไร่ละพันใครที่ยังไม่ได้นับจนถึงวันนี้ใครที่ยังไม่ได้ ก็ยังมีการโอนอีกนะครับในเดือนหน้าเดือนมกราคม68ก็คือปีใหม่ นะ ธนาคารธกส.เขาจะโอนหลังจากเขาได้รับการ ส่งข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งธกส.เขาจะโอนเดือนละ2ครั้ง ในเดือนมกราคมเขาก็จะโอน2ครั้งนะครับตามข่าว เขาก็บอกว่าธกส.จะโอนวันอังคารสัปดาห์ที่2ของเดือนมกราคม ครั้งที่1ในเดือนมกราก็รอรับเงินนะครับใครที่ยังไม่ได้รับรายละพันนะครับ ส่วนอีกครั้งก็จะโอนสัปดาห์ที่4วันอังคารสัปดาห์ที่4ของเดือนมกราคม2568ก็สรุปแล้วเดือนหน้ามกราคม68ไร่ละพันจะโอน2ครั้งรอรับเงินนะครับพี่น้องชาวนาครับ ประเด็นบัตรคนจนนะครับ ใครที่ลงทะเบียนไว้ตั้งแต่ปี65ลงทะเบียนรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนั่นแหละ คือครั้งที่แล้วเนี่ยเขาลงทะเบียนเมื่อปี65ครั้งหน้าจะลงทะเบียนใหม่ปี68นะ ทีนี้ คนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน และไปยืนยันตัวตน และใช้สิทธิ์บัตรคนจนอยู่แล้วขณะนี้ คำว่าใช้สิทธิ์บัตรคนจนอยู่แล้วขณะนี้หมายถึงทุกวันที่1ก็มีเงินเข้าวงเงินซื้อสินค้านี่แหละเอาบัตรประจำตัวประชาชนไปซื้อสินค้ากับร้านค้าได้นี่ใครได้ใช้สิทธิ์อยู่ขณะนี้ รัฐบาลบอกว่าลงทะเบียนรอบใหม่ปี2568ท่านไม่ต้องลงทะเบียนนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าท่านได้ใช้สิทธิ์เลยนะถ้าไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ย แต่เขาจะเอารายชื่อไปคัดกรองเลยโดยเราไม่ต้องลงทะเบียนให้ยุ่งยาก ถ้าคัดกรองแล้วเราได้รับสิทธิ์ก็จะได้ใช้สิทธิ์ต่อไป ถ้าคัดกรองแล้วไม่ได้รับสิทธิ์ก็ไม่ได้นะเพราะเขาถือเป็นการ เขาก็เรียกว่าการลงทะเบียนใหม่เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องลง นะคนได้ใช้สิทธิ์อยู่แล้วนะครับส่วนคนที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์อยู่ขณะนี้นะ ไม่ได้ใช้สิทธิ์ พอถึงปี2568อยากได้สิทธิ์ก็ต้องลงทะเบียน เช่นเดียวกันกับคนไม่มีสิทธิ์บัตรคนจนเลย อยู่ขณะนี้อยากได้รับสิทธิ์ก็ต้องลงทะเบียนนะครับช่องทางการลงทะเบียนรัฐบาลเขาคงจะบอกอีกครั้งว่าลงยังไงที่ไหนนะครับแต่ว่าเขาบอกไทม์ไลน์คร่าวๆมาเขาจะลงทะเบียนให้เสร็จ ภายในไม่เกินสิ้นเดือน มีนาคม2568หลังจากนั้นก็ประกาศผล ให้ยืนยันตัวตนและให้ใช้สิทธิ์ว่ากันไปนะครับ ทีนี้บัตรคนจนนี่มีคนที่ลงทะเบียนเมื่อปี65แล้วลงทะเบียนผ่าน ด้วย แต่ไม่ไปยืนยันตัวตน ใครที่ไม่ไปยืนยันตัวตนเนี่ยตอนนี้ก็หมดเขตไปแล้วนะครับไม่สามารถไปยืนยันตัวตนได้แล้ว โดยเขาให้ยืนยันตัวตนได้ถึงเมื่อวานนี้ วันที่26ธันวาคม2567นะครับขอให้ยืนยันตัวตนเป็นวันสุดท้าย ใครไม่ไปยืนยันตัวตนตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็คือสละสิทธิ์ไปแล้ว คือลงทะเบียนได้ตั้งแต่ปี65แต่ไม่ไปยืนยันตัวตนเพื่อใช้สิทธิ์เลยก็รัฐบาลถือว่าสละสิทธิ์ไปแล้วตอนนี้ กลุ่มนี้ ปีหน้า 2518 ถ้าอยากจะได้สิทธิ์บัตรคนจนก็ต้องลงทะเบียนใหม่ นะ ก็ไม่เหมือนคนที่ได้ใช้สิทธิ์อยู่ขณะนี้คนที่มีบัตรประจำตัวประชาชนแล้ว ได้รับสิทธิ์แล้วไปยืนยันตัวตนแล้วและใช้สิทธิ์ทุกเดือนอยู่แล้วอันนั้นไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ สบายเลยส่วนจะได้รับสิทธิ์หรือไม่ก็แล้วแต่ หลักเกณฑ์นะ ถ้าเราไม่ได้รวยขึ้นก็ได้บัตรคนจนต่อไปแต่ถ้าเรา มีรายได้เพิ่มมี เงินฝากมีอะไรเพิ่มเข้ามา มันเกินเกณฑ์ที่จะไม่ได้เขาก็ไม่ให้นะครับก็ว่ากันไปนะเรื่องลงทะเบียนปีหน้า นะครับ ทีนี้มาดูวันที่1มกราคม2568นะครับเงินเข้านะครับ นำบัตรประชาชนไปใช้สิทธิ์ได้ยังได้เท่าเดิมนะครับก็300นะวงเงินซื้อสินค้าค่าเดินทาง750ส่วนค่าก๊าซ80 บาทต่อ3เดือนเข้าวันที่1มกราคม68เขาให้ใช้เดือนมกราก็ได้ใครไม่ใช้มกราก็ไปใช้กุมภาใครไม่ใช้กุมภาก็ไปใช้มีนา พอใช้แล้วหมดไปก็ต้องรอครบ3เดือนเข้าใหม่3เดือนเข้าใหม่ก็1เมษายน68เข้าใหม่ ใครใช้หมดตั้งแต่เดือนมกราเลยก็กุมภา มีนาไม่ใช้ก็ต้องรอวันที่1เมษาเข้าใหม่อันนี้ค่าแก๊ส80 บาทต่อ3เดือนวงเงินยังไม่เพิ่มครับยังเท่าเดิมนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนทางบ้านคอมเมนต์มาเหมือนกันว่า รัฐบาลน่าจะให้ของขวัญปีใหม่บัตรคนจนหน่อย ให้เป็นเงินสดโอน ไปใช้เรียกว่าของขวัญปีใหม่ แต่ก็รัฐบาลก็ไม่ได้มีนะครับปีนี้ไม่ได้มี ให้บัตรคนจน นะครับก็ไม่มีของขวัญปีใหม่นะพี่น้องบัตรคนจนครับไม่มีครับไม่มี มีก็เฉพาะผู้สูงอายุเรื่องของขวัญปีใหม่นี่ แต่ว่าเป็นผู้สูงอายุเฉพาะผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะครับ ใครลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไปแล้วก็รอตรวจผลการลงทะเบียน ซึ่งรัฐบาลน่าจะให้ตรวจผลการลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐนี่ประมาณต้นเดือนมกราคม 2568 หลังจากนั้นเขาก็จะประกาศปันโอนเงินหมื่นเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลักก็คือผู้สูงอายุเขามีเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจ ให้เป็นของขวัญปีใหม่รัฐบาลเขาก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ แต่ว่าไม่ได้ได้ทุกคนนะผู้สูงอายุได้เฉพาะผู้ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐเอาไว้ และตรวจผลการลงทะเบียนและผ่านเกณฑ์ด้วยจึงจะได้ และโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลักครับพี่น้อง จากนั้น ทีนี้ผู้สูงอายุนะครับผู้สูงอายุ อย่าลืม ใครยังไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ก็ผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้เลยนะ ใครมีบัญชีพร้อมเพย์อยู่แล้วผูกเลขประชาชน13หลักอยู่แล้วก็ตรวจเช็คว่าบัญชีใช้ได้หรือเปล่าเขาจะโอนในเดือนมกราคม68โอนไม่เกินตรุษจีนนะ อ้าวแต่อย่างไรก็ตามเขาจะให้เฉพาะคนที่ลงทะเบียนและผ่านด้วยนะ ก็รอตรวจผล รัฐบาลกระทรวงการคลังเขาจะมีการประชุมกันก่อนประชุมเสร็จแล้ว ประมาณ ต้นเดือนมกราเขาก็จะประกาศแล้วล่ะว่าวันที่เท่าไหร่ตรวจผลผ่านทางแอปทางรัฐได้ พอตรวจเสร็จปั๊บเขาก็จะออกประกาศให้พี่น้องไปผูกพร้อมเพย์ใครที่ผ่านก็ไปผูกพร้อมเพย์ เสร็จแล้วเขาจะประกาศวันโอนเงินก็รอรับโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลักนี่ผู้สูงอายุนะครับส่วนผู้สูงอายุที่ได้ไปแล้วก่อนหน้านี้เช่นเป็นผู้สูงอายุที่รับสิทธิ์บัตรคนจนได้หมื่นไปแล้วผู้สูงอายุที่เป็นผู้พิการได้หมื่นไปแล้วเขาก็ไม่ให้อีกนะ และก็ถ้าเป็นผู้สูงอายุรายใดที่ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไม่ใช่ผู้มีบัตรคนจนไม่ใช่ผู้พิการอันนั้นก็ไม่ได้ อันนั้นก็ต้องรอลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนซึ่งรัฐบาลเขาจะประกาศให้ลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชน พอลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนแล้วผ่านก็จะได้เป็นเงินหมื่นเฟส3ซึ่งจะได้ช่วงเมษา68ถึงมิถุนายน68นะครับ เช่นเดียวกับกลุ่มอื่นๆที่ยังไม่เคยลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐมาก่อนเลยนี่เขาเรียกว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีโทรศัพท์นี่ก็รอลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชน ลงเสร็จแล้วผ่านเขาก็จะได้เป็นเงินดิจิทัลในเดือนมกราในเดือนเมษายน68ถึงมิถุนายน68นะครับกลุ่มอื่นนะครับ ทีนี้กลุ่มอื่นๆที่เป็นผู้ อายุไม่ถึง60ปีที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไปแล้วจะได้ตอนไหนอันนี้รัฐบาลเรียกว่าเฟส3เขาจะจ่ายเป็นเงินดิจิทัลนะครับจ่ายในเดือนเมษายน68ถึงมิถุนายน68รอฟังรายละเอียดจากรัฐบาลเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ผู้สูงอายุนะครับ ที่นี่ปัญหาของผู้สูงอายุมีอีก กลุ่มที่ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐนี่ คือใครที่สามารถกดเข้า แอปทางรัฐได้ ขณะนี้จำพิน6หลักได้ และขณะนี้ลงทะเบียนอยู่ขั้น3อันนี้ดีหน่อยคือจำทั้งรหัส พิน6หลักก็ได้ แอปก็ยังไม่ได้ลบทิ้งเสีย ก็พอเวลาเขาเปิดให้ตรวจด้วยแอปทางรัฐนี่ก็จะสามารถเข้าไปตรวจได้ แต่ทีนี้ผู้สูงอายุมีบางคนนี่เคยลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐผ่านไปขั้น3ไปแล้ว แต่ว่าเผลอไปลบแอปทางรัฐทิ้งแล้วอ้าว นี่ก็เป็นปัญหาเหมือนกันจะตรวจผลยังไงนะ อีกบางคน ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐเอาไว้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แอปทางรัฐมานานแล้วจำไม่ได้พิน6หลักมันคืออะไร จำไม่ได้เข้าก็ไม่ได้เอางง เอาในคลิปต่อๆไปแล้วก็จะมาสอนคนที่หลงลบแอปทางรัฐทิ้งไปแล้วเอายังไงทำยังไงจะมีวิธีบอกครับ ดาวน์โหลดติดตั้งใหม่แล้วก็ ถ้าเคยตั้งรหัสผ่านไปแล้วนะเคยยืนยันตัวตนผ่านไปแล้วนะมันก็ไม่ยากหรอก ก็สามารถ กู้คืนกลับมาได้นะครับอันนี้จะทำคลิปให้ดูนะ ทีนี้ในกลุ่มผู้สูงอายุที่ ลืมพิน6หลักมันอยู่ใน เครื่องเนี่ยก็มีแอป ทางรัฐอยู่ลงทะเบียนก็เป็นขั้น3แล้วเคยตรวจไปเป็นขั้น3แล้วนี่นะ แต่ทีนี้มันเข้ารู้ก็ไม่ได้ตอนนี้เพราะลืมพิน6หลักอ้าวก็จะบอกวิธีแก้ไขทำยังไงต่อไปนะ เพราะว่าเขาจะตรวจผลในเดือนมกราคม68นี่ถ้าเข้าไปตรวจในแอปทางรัฐแล้วปรากฏว่าผลจากขั้น3กลายไปเป็นขั้น5นี่คือจะได้เงินหมื่นนะ ก็มันจะเป็นอย่างที่ต้องอยากจะตรวจดูส่วนใครลบแอปทิ้งบ้าง หรือใครจำ พิน6หลักไม่ได้เข้าไม่ได้บ้างเอาเดี๋ยวจะมาบอกกัน ในคลิปต่อๆไปรอดู รอฟังที่ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์นี่แหละครับ นะเอาวันนี้เรื่องผู้สูงอายุเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน นะครับ เอาผู้พิการ คลิปเมื่อช่วงกลางวันเราทำคลิปให้ดูแล้วนะกสทช.เขาจะแจกซิม แต่ไม่ทราบว่าในหมู่บ้านตำบลที่เราอยู่มันมีคลื่นหรือเปล่ามันเป็น ซิม Infinity หรืออะไรนี่แหละ Infinite นี่แหละ ของกสทช.เขาจะให้ผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนะพิการอย่างเดียวก็ไม่ได้ ต้องเป็นผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนและเป็นผู้พิการที่บัตรคนพิการยังไม่หมดอายุและเป็นผู้พิการมีสิทธิ์บัตรคนจนด้วย อันนี้เขาให้ลงทะเบียนรับซิมฟรี เพื่อ เอาไปใช้เน็ตฟรี6เดือน โดยถ้าลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลงวันไหนก็ได้จนถึงไม่เกิน31มกราคม2568เขาจะส่งซิมไปให้ตามที่อยู่ที่ระบุที่เราลงทะเบียนเลย ก็เอาซิมไปใช้จะได้ใช้เน็ตความเร็วสูง6เดือนฟรีๆใช้เน็ตความเร็วสูงตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์68 เอาไล่ไป6เดือนตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์68ถึงกรกฎาหรือเปล่า กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาเอาใช่1กุมภา ถึง31กรกฎาคม68 6เดือนได้ใช้ซิมฟรีได้ใช้เน็ตฟรีแต่ว่าค่าโทรต้องเติมเงินโทรเองนะแต่เขาใช้เน็ตฟรีความเร็วสูงด้วยนะ20เมกก็เป็นความเร็วที่ใช้ได้ทีเดียว แต่ปัญหาจะมีคลื่นหรือเปล่า นะเพราะว่า ไม่ว่าเสาเพราะว่าเท่าที่เราถนัดนะเท่าที่เราถนัดนี่ เสา สัญญาณเครือข่ายโทรศัพท์มือถือที่เราเห็นในหมู่บ้านชุมชนกันมันจะมี True Move AIS DTAC ซะเป็นส่วนใหญ่นะ ส่วนค่ายอื่นๆเนี่ย ก็ไม่ทราบว่าเสาอยู่ตรงไหน ยกตัวอย่างของกสทช. ซิม Infinite เนี่ยอยู่ตรงไหนไม่ทราบนะ เราก็ไม่มีความรู้ ก็ แต่คนในเมืองนะ มันมีคลื่นแน่นอนคนอยู่ในตัวจังหวัดอย่างนี้นะ ตัวอำเภออย่างนี้น่าจะมี แต่อยู่หมู่บ้านตำบลไหวหรือเปล่าซิมชนิดนี้นะซิม Infinite นี่นะ อ้าวลงทะเบียนเอานะครับ ผู้พิการที่มีสิทธิ์บัตรคนจนนะครับแล้วก็เป็นผู้พิการที่บัตรคนพิการไม่หมดอายุด้วยจึงจะมีสิทธิ์ลงทะเบียนคลิปเมื่อตอนกลางวันเราทำคลิปบอกวิธีลงทะเบียนรับซิมฟรีเน็ตฟรี6เดือนแล้วสำหรับผู้พิการที่มีบัตรคนจนเราทำคลิปให้ดูแล้วลองไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ในลิงก์ ในคลิปนั้นก็จะแนบลิงก์ไว้สำหรับกด ลงทะเบียนรับซิมเพื่อใช้เน็ตฟรี6เดือนนะครับสำหรับผู้พิการที่มี บัตรคนจนนะครับ พี่น้องอสมครับเดือนมกราคม2568ครับรับค่าบริการ 2,000 บาทรับเงินวันที่15มกราคม2568นะครับ ส่วน เป็นค่าบริการของเดือนธันวาคมนะครับ แต่ว่า รายการหักธกสอสมต้องรอโน่นแหละครับรอถึงวันที่6ที่7นู่นแหละจึงจะทราบ จะนำข่าวมารายงานให้ทราบว่าหักธกสอสมเท่าไหร่วันที่15มกราคม2568นี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสมครับ ก็ ช่วงนี้ก็มีการประกวดอสมดีเด่น ก็ ระดับภาคทุกภาคน่าจะได้อสมดีเด่นทั้ง13สาขาแล้วต่อไปก็จะเป็นการประกวดระดับประเทศคนที่เป็นอสมดีเด่นระดับภาคแต่ละสาขาก็จะแข่งกัน4ภาค ใครชนะก็จะเป็นอสมดีเด่นระดับประเทศสาขานั้นๆ13สาขานะครับคนที่ไม่ชนะก็เป็นรองชนะเลิศอันดับ1อันดับ2อันดับ3ก็ว่ากันไป ก็อสมดีเด่นระดับภาคระดับเขตระดับประเทศ13สาขาก็จะได้ไปรับ รางวัลจากนายกรัฐมนตรี ในเดือนมีนาคมปี 68 วันอสมแห่งชาติที่เขาจะจัดที่กรุงเทพนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านนะครับในขณะเดียวกันนะครับ7วันอันตรายช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้ก็อสมก็คงจะได้ไปอยู่เวรตามจุดบริการร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ต่างๆดูแล เรื่องป้องกันอุบัติเหตุ จุดด่านต่างๆในชุมชนเหมือนที่เคยทำทุกปีพี่น้องอสม ก็จะต้องไปอยู่ด้วยก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสมนะครับ ก็เสียสละทำงานเพื่อส่วนรวมบ้านเมืองมานานพอสมควรนะ ก็ มีประโยชน์นะพี่น้องอสมให้กำลังใจพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านครับของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลพี่น้องคงจะทราบกันไปแล้วนะครับก็มีมาตรการลดหย่อนภาษีใครซื้อของ 16 มกราคม 68 ถึงสิ้นเดือนกุมภาทำนองนี้ ซื้อของจากร้านที่มี จุดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มก็ซื้ออะไรก็ได้จะได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีปี 68 นี่ 30,000 บาทถ้าซื้อของโอท็อปนะ ก็จะได้ลดหย่อนภาษีซื้อเยอะๆก็จะได้นำสิทธิ์ไปลดหย่อนภาษีได้ถึง 20,000 2 รายการก็จะได้ลดหย่อนภาษีถึง 50,000 อันนี้ของขวัญปีใหม่กระทรวงการคลังนะของขวัญ มาตรการอื่นๆจากภาครัฐทุกกระทรวงมีของขวัญทั้งนั้นนะครับคงอธิบายไม่หมดนะ เอาที่ใกล้ๆตัวเราก็แล้วกันประชาชนคนรากหญ้าอย่างเราๆนะ เอาธนาคารธกส.ธนาคารธกส.เขาก็ช่วยคนที่เป็นหนี้ NPL 2 มาตรการเขาก็บอกอย่างนั้นใครเป็นหนี้ติดต่อธกส.เขามีมาตรการช่วยนะเสร็จแล้วเขาก็มี สินเชื่อ อีกช่วยเหมือนกัน นะเป็นของขวัญปีใหม่ แล้วก็ของขวัญปีใหม่ของธนาคารธกส.เขาจะมีโครงการชำระดีมีโชคด้วยนะใครที่เป็นหนี้ธกส.ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรชาวนาหนี้บุคคลอื่นๆทั่วไปที่ชำระหนี้ดีชำระหนี้ตรงตามกำหนดเวลาจะมีการจับรางวัลของขวัญแจกรถโตโยต้าแจกบัตรกำนัลมูลค่า หลายหมื่นบาทนะเป็นแสนก็มีนะแจกรถจักรยานยนต์นี่ โครงการชำระดีมีโชคของธนาคารธกส.เขา มีอีกปีนี้จัดเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับ เกษตรกรก็จะมีการจัดเป็นช่วงๆแล้วก็แจกรางวัลเป็นช่วงๆใครที่เป็นหนี้อยู่ดีๆมีรถโตโยต้าขี่ก็ได้นะเพราะว่า ชำระหนี้ดีเขาก็เอารายชื่อไปจับฉลากมอบโชคถ้าได้รถโตโยต้าก็จะได้ไปรับที่นู่นธกส.สำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพนู่นนะครับปีที่แล้วก็มีคนได้ไปเยอะเหมือนกันนะรถโตโยต้าทั่วประเทศได้หลายรางวัลมากครับ อ้าวอันนี้เป็นของขวัญปีใหม่ที่ธกส.เขาจะมีการจัดกิจกรรมให้ ลูกค้าของเขาไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรชาวนาและเกษตรกรสาขาอื่นๆที่ไปกู้เงินจากธกส.ชำระดีมีโชคครับเขามีเป็นของขวัญปีใหม่ให้นะ ในขณะที่ธนาคารออมสินก็ให้คนละ1,000 บาทใครเป็นลูกหนี้ ดีชำระหนี้ดีชำระหนี้ตรงไม่เป็นหนี้เสียสถานะหนี้ บัญชีหนี้ปกตินะ นะไม่เคยปรับโครงสร้างหนี้ชำระหนี้ดีก็เอาไปเลย 1,000 บาทนะ นี่ธนาคาร ออมสินนะธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็เช่นเดียวกันชำระหนี้ดีไม่เคยผิดนัดไม่เป็นลูกหนี้เสีย ก็มีหลักเกณฑ์ของเขาธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็ให้ รู้สึกจะ1,000 บาทเหมือนกันนะ อ้าวก็ นำมาเล่าสู่กันฟังค่ำคืนวันนี้ครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 33 มาตรา 39 นะครับ เดือนมกราคม 2568 เงินสงเคราะห์บุตรจากที่เคยได้เดือนละ800ต่อบุตร1คนบุตรอายุไม่เกิน6ปีนะ เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนี่เขาจ่ายได้สูงสุด3คนพร้อมกันเลยนะบุตรอายุไม่เกิน6ปีนี่ ที่ผ่านๆมาได้เดือนละ800ต่อคนแต่เดือนมกราคม 2568 ผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 33 กับมาตรา 39 นี่ เงินสงเคราะห์บุตรจะเพิ่มเป็นเดือนละ1,000 บาท ต่อบุตร1คนบุตรอายุไม่เกิน6ปีนะครับใครมีบุตรอายุไม่เกิน6ปี3คนพร้อมๆกันนี่ก็ได้ 3,000 ไปเลยนะ ก็แสดงความยินดีด้วยกับผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 33 มาตรา 39 นะครับ ค่ำคืนวันนี้ก็พูดคุยยาวนานมากครับ คลิปนี้ยาวจริงๆขอบคุณพี่น้อง ทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก็ ปีใหม่นี้นะครับส่งท้ายปีเก่านะ แล้วก็ต้อนรับปีใหม่ขอให้ทุกคนทุกท่านสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บขอให้ร่ำรวยร่ำรวยขึ้น ลาไปก่อนครับ วันนี้นอนหลับฝันดีครับลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันต่อๆไปครับโชคดีทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ